สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป 2-3 มื้อ คึดฮอดกันบ่น้อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะคะ บ้านวุ้นเส้นนะคะ ช่องวุ้นก็สิเว้าเทิงลาวเทิงไทยเด้อพี่น้อง ปนกันนะคะ เพราะว่า FC เฮาก็มีทั้งภาคกลาง ภาคอีสานเนาะพี่น้อง แล้วตัววุ้นเองก็เป็นคนอีสานนะคะ ก็สิเว้าลาวแหน่ไทยแหน่ ผู้ลางคนฟังก็สิคันแข้วนะพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ของครอบครัวสายมันส์นะคะ บ้านก็สิโล่งเพราะว่าเจ้ายอดอัศวินบ่อยู่นะคะ เอารถไปแล่นงาน หม่องนี้ก็สิโล่ง มื้อนี้ก็สามีน่ารักแฮงค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกวุ้นว่าเจ้าของ มื้อนี้เขาสิพาไปกินข้าวนอกบ้านว่าซั่นพี่น้อง เขาก็ดีใจเบิดพี่น้องเอ้ย นอกบ้านอีหลี ย่างออกจากประตูข้าง ประตูครัวพี่น้อง มากินนอกบ้าน เซอร์ไพรส์แฮงพี่น้อง กินข้าวนอกบ้าน
นี่แหละข้าวนอกบ้าน
สามีว่าพามากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง มาเด้อ ได้หยังกินน้อ
นม
ห่วย คือว่านม
นมหมู
เคยกินบ่พี่น้อง เขาว่าของแซ่บเด้ พวงนม มันสิมีพวงนมงัว พวงนมหมู แต่วุ้นว่าพวงนมหมูอะสิแซ่บกว่านมงัว เพราะว่ามันน้ำมันบ่หลายเนาะ มันบ่คาวแหม งัวมันคาวแฮงโพด วุ้นว่านะ
อ๋อ งัวแซ่บกว่าหมู
บ่ วุ้นมักหมู
ก็มักไผมักมัน
เออ บอกบ่เข้าหูตับเดี๋ยวนี้เด้ โอ้ เพิ่นได้บรรยากาศแท้น้อ จิบน้ำชาไปพร้อม ย่างหมูไปนำ บัดโธ่ ของแท้ตัวนี้ บ่แม่นของปลอมตัวนี้ แซ่บบ่
แก้วลีโอเด้ แต่กินช้าง
<laughs> มันจำเป็นแม่นบ่ ปกติตี๋เล็กสิบ่กินช้าง เพิ่นว่ามันหยัง มันท้องอืดบ่ มันหยังเกาะ มันเยี่ยวดุหรือว่าหยังเกาะ
บ่
มันบ่แซ่บ
แซ่บ
แล้วเป็นหยังคือเลือกกินซั้น
จัก
นี่ ช้างมันถืกกว่าลีโอเด้ ขาดไปบ่ได้พี่น้อง นี่ล่ะคู่ชีวิต มวย สิเฮ็ดหยังเพิ่นก็เบิ่งมวย ก่อนที่เราสิเอามาย่าง เราเฮ็ดจั่งใด เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่ ฮะ
ต้มก่อน
เอาไปต้ม
แม่น
โอ้ หม้อข้าวพร้อมพี่น้อง สรุปมื้อนี้กินข้าวนอกบ้านนะคะ แน็กเห็นผักบ่แน็ก เห็นผักในตะกร้าแม่ล้างไว้บ่ ยกออกมา บ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องก็สิมืดจั่งซี้ล่ะ มืดเพราะว่าหยังว่าติ 6 โมงแลงมานี่เขาเจ้าสิเข้าบ้านไผบ้านมัน ก็คือค่ำมา ตกเย็นมา 6 โมง ต่างคนต่างเข้าในหมู่บ้าน เข้าบ้านกันหมดแล้ว บ่ได้มาแล่นคือในเมืองเด้พี่น้อง ในเมืองนี่สิวื่นวั่นวื่นวั่น ได้ยินแต่เสียงรถ แต่อยู่บ้านนอกเฮานี่ 6 โมงกว่าเด้นี่ มืดแล้ว แล้วก็ไฟก็บ่แจ้งพี่น้อง ไฟ อบต. บ่มาซ่อมให้จักเทื่อ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน หน้าบ้านหม่องนี้ก็สิเป็นวุ้นเฮ็ดใหม่นะคะ ข้างบ้านก็จะประมาณนี้ อยู่กันสามพ่อแม่ลูกนะคะ ยายก็อยู่เมืองนอก ยายกลับไปแล้ว ส่วนลูกสาวก็อยู่บ้านย่านะคะ ส่วนพ่อวุ้นก็แกไปมีครอบครัวใหม่ ก็อยู่อีกคนละหัวบ้านท้ายบ้าน หลายๆ คนสงสัยว่าบ้านวุ้นมีอยู่กันกี่คน ไม่ค่อยเห็นตายาย ไม่ค่อยมีพี่น้อง หลอย เข้าคอกแล้ว แนกปล่อยมันเฮ็ดหยัง
มันแนกมาเอง
ไปจับแม่ เอ้า เว้าฮอดไสแล้วบัดนี้ ตี๋วุ้นเว้าฮอดไสแล้ว
จักแล้ว
เบิ่ง
จำบ่ได้
โอ้ย เว้านำพี่น้องอยู่ เว้าเรื่องกระต่ายก็เลยลืม หลอยเข้าบ้าน หลอย ไป
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเร็ว
ไป
ของเล่นพี่แน็กนะคะ น้องชื่อน้องหลอย <laughs> อะไรดลบันดาลให้ชื่อหลอย นางหลอยหน้าหลอยหลัง เลาะหน้าเลาะหลัง ก็เลยชื่อหลอย นี่บ้านของนางนะคะ นางหลอย จักเว้าฮอดไสดอกพี่น้อง อย่าฮ้ายให้วุ้นเด้อ วุ้นลืมความเว้าเจ้าของ อ๋อ เว้าว่าบ้านหลังนี้มีกันสามคน แม่ก็ไปนอก พ่อก็มีครอบครัวใหม่ แล้ววุ้นก็เป็นลูกคนเดียว ลูกสาวเดียวบ่เคียวก็ว่าพี่น้อง วุ้นเป็นลูกสาวเดียวบ่มีพี่มีน้อง แล้วก็มาได้ลูกสองคน แล้วก็มาได้ตี๋เล็กนะคะ <laughs> ตี๋เล็กก็เลยมีลูกทันใช้นะคะ ดีบ่มีลูกทันใช้
ดี
ฮะ
ดี
ดีบ่ แบบชนิดแบบบ่ต้อง ชนิดแบบบ่ต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ชนิดแบบบ่ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมพี่น้อง
อ่ะ ชิมเบิ่ง
มาได้แม่ก็ได้ลูกพร้อมเลย ใหญ่เป็นบ่าวเรียบร้อย พร้อมทันใช้นะคะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะค่ำแน่ ถืกใจตี๋เล็ก
สุดยอด
เอา ยั่ว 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 ยั่ว
พอกินคือกระต่ายนี่
โอเคพี่น้อง ตักข้าวสู่เขาเจ้ากินข้าวก่อน เพิ่นหิวข้าว อันนี้ก็นี่แหละ มาอัปเดตชีวิตครอบครัวยาม ครอบครัวสายมันส์ยามมื้อแลงก็สิประมาณนี้ล่ะ โดนๆ สิได้มาอัปเดตชีวิตเทื่อหนึ่งพี่น้อง ลางเทื่อเฮ็ดงานมาเมื่อยก็บ่ได้ถ่าย แต่ก็อยากถ่ายหั้นล่ะ ลางเทื่อก็เพิ่นไปผู้เดียว เพิ่นก็มาค่ำ เพิ่นก็เข้าบ่นอนจั่งซี้ ก็บ่ค่อยได้อัปเดตปานใดเนาะ คันมีเวลาก็สิได้มาอัปเดตให้สู่พี่น้องเบิ่ง เอาตักให้พ่อ ตั้งวงแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตี๋เล็กพามากินข้าวนอกบ้านนะคะ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง นอกบ้านอีหลี นอกบ้านแฮง โอเคค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ